วันนี้ก็จะมารีวิว AR เก้าสิบเจ็ด ให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของของแต่งก่อนนะครับ ที่พี่จะใช้วันนี้นะครับ ของแต่งในวันนี้นะครับ พี่ก็จะใช้ตามนี้เลยนะครับ ชิ้นแรกเป็นอันนี้นะครับ ชิ้นที่สองอันนี้ ชิ้นที่สามอันนี้นะครับ ชิ้นที่สี่ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ชิ้นที่ห้าท้ายปืนนะครับ ชิ้นที่หกก็จะเป็นกระสุนลูกซองนะครับสำหรับใครที่อยากแต่งตามพี่นะครับ ก็สามารถแต่งตามได้นะครับ โอเคนะครับ เราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู scope สามกันก่อนนะครับ เดี๋ยวขอโชว์ปืนให้ดูก่อน อืม ประมาณนี้ scope นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนมันจะเป็นเป้าจุดนะ
Enemy hit.
อ่าครับ ประมาณนี้ครับ
Reloading.
kill feed ก็ประมาณนี้เลยครับ สวยมาก รอบนี้ kill feed สวยมากๆเลยครับทุกคนแนะนำเลยครับ skin นี้ เดี๋ยวมาดูทางด้านของ no scope นะครับ scope น้องๆเขาถามนะครับว่า scope อ่า no scope อ่ะมันเล็งง่ายไหมครับ ส่วนตัวพี่ว่าง่ายอยู่นะครับ มันเป็นเป้าจุดเหมือนกัน แล้วก็จะมีรอบข้างแทน scope ด้วยครับ ถือว่าโอเคเลยครับ อืมสวยมาก นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับทุกคน
Reloading.
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับ ไป let's go Redpotion รับเติมเกม บริการเติมเกมเปิดให้บริการทุกวัน และยังมีบริการเติมเกม Blood Strike และเกมอื่นๆอีกมากมาย เพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติม แต่เดี๋ยวก่อน Redpotion ยังมีบริการจำหน่ายบัตรเติมเงิน สามารถเติมง่ายๆที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราเจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวพี่ขอโชว์ปืนให้ดูก่อนนะครับ ว่า skin นี้สวยขนาดไหน นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ส่วนเอฟเฟกต์นะครับ ยิงหำซีโร่ <laughs> มาครับ ก็มาดูนะครับว่าวันนี้เราจะรอดหรือว่าจะเดี้ยงเหมือนเดิมนะครับคำเดิมที่คุ้นเคย เพราะว่า <laughs> ไม่การันตีที่หนึ่ง <laughs> มาครับ ส่วนเราก็ลงที่เดิมเลยนะครับ อืมไม่อะไรเยอะที่เดิมอย่างเดียว วันนี้ก็จะมารีวิวอ่า skin ปืน AR เก้าสิบเจ็ด นะครับ มาดูนะครับว่าพี่จะยิงโดนหรือเปล่า จะยิงลมหรือว่าจะยิงคนกันแน่ มาดูกัน ที่จริงพี่ว่าวันนี้จะรีวิว พี เก้าสิบ นะครับ แต่ว่ามันต้องทำตามคอนเทนต์นะทุกคน skin pass มาก่อนก็เลยต้องรีวิว skin pass ก่อน ส่วน skin นั้นมันยังไม่มาง่ายครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่ค่อยทำแล้วกันนะ หาตังก่อนนะครับทุกคน ขอตัวฟาร์มแป๊บนึงนะครับ เฮ้ย มีคนเหรอ
Enemy hit. One less enemy.
อ่ะเฮ้ย ทำไมมาเร็วจังเนี่ย เอ้าตังได้แล้วครับ ไป เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกัน ได้เร็วซะด้วยแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ บนแน่ๆ บนสุดเหรอ
Enemy hit. Reloading.
เรียบร้อยครับ เฮ้ย พี เก้าสิบ สวยเลย นี่แหละที่พี่ต้องการทุกคน พี เก้าสิบ เพราะว่าปืนอื่นเรายิงคนไม่ตายนะครับ ต้อง พี เก้าสิบ เท่านั้น เดี๋ยวขอเช็คหน่อย อยู่ไหนกันหมดเนี่ย
You made good run, team. Reloading.
ข้างหลังสองตัวใช่ไหม เคลียร์ข้างหลังก่อนนะครับ เมื่อกี้เหมือนเห็นคนลงลงแถวนี้นะครับ ไปไหนแล้วอ่ะ
U A V support called in.
เขาอยู่ร้านค้าชัวร์
Enemy
Mega kill! Unstoppable!
ลวงครับ
Reloading.
ทุกคนเห็นใครยืนอยู่ข้างบนนั้นปะ เฮ้ย
I'm in trouble. Luna, you've got this.
Wicked sick!
Reloading.
สไนแน่ๆเลยอะ
Enemy hit.
Godlike!
Reloading.
ข้างหน้ามีตัวนะครับ จริงจะตายแล้วแหละ สวัสดีจ้าไปไหน
That's enemy.
Godlike!
โอเคซีโร่ซีโร่เกิดใหม่ไม่ได้แล้วนะครับ
Reloading.
ตายแล้วตายเลยนะ
U A V support called in.
Godlike!
I'm in trouble. Reloading.
แหมไวซะด้วยไงล่ะ
Godlike!
U A V support called in.
หลังพี่เหรอ
Enemy hit. Good run, team.
โอเคครับ เดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่งนะข้างหลัง อ๋อบนดาด บนดาดฟ้านะครับ ล่วงไปครับ ซ้ำเลยครับ รู้สึกว่าจะมีแต่คนเล่นสไนนะครับ หมดโซโล่เนี่ย ต้องระวังหน่อย เหมือนด้านหน้ามีสองคนนะครับเมื่อกี้ อยู่ไหนล่ะ เจ้าไปไหนแล้วเบบีเฮ้ย
Reload. I'm in trouble.
อ๋อกระสุนหมด อันนี้บอทนะครับ
Godlike.
มันขึ้นว่าด้านหน้ามีอีกตัวหนึ่ง ด้านในหรือด้านนอก น่าจะด้านบนหรือเปล่า ตัวนี้มี airdrop ด้วย อาจจะมีคนนะ เดี๋ยวเช็คดีกว่า เฮ้ย ทุกคนเห็นปะข้างๆ
Enemy hit.
เฮ้ย
One less enemy.
Godlike.
ตอนแรกว่าจะยิงตัวนี้
Reloading.
Double kill.
โอเคครับเรียบร้อย
Godlike.
I'm in trouble.
Triple kill. Godlike.
Reloading.
บ้านข้างหน้ามีคนนะครับ น่าจะบ้านซื้อของปะหรือด้านบน อ๋อ ด้านบน นานๆทีได้กดท่านะครับ ขอกดท่าหน่อย ควรกดท่าเราได้เกาะอะไรอย่างงี้ป่ะ
Enemy hit. Reloading.
ชุบตัวเองนะครับ โอ้ชุบตรงนั้นเลยเหรอ
Godlike.
เฮ้ย
Enemy hit. Reloading.
อ่า ไม่สามารถเกิดได้แล้วครับ
Good run, team.
เรียบร้อย บ๊ายบาย เหลือสองตัวสุดท้ายนะครับ สองตัวสุดท้ายอยู่ไหนเอ่ย เหมือนด้านหน้า ข้างบนปะด้านบน ปาระเบิดมาหนึ่งอ่ะเกิดเจอแล้วครับหนึ่งตัว
Trouble. Reloading.
Godlike.
<laughs> แล้วเราต้องจริงจังหน่อยละทุกคน เดี๋ยวเราแพ้นะเนี่ย ถ้าแพ้มานี่ขำเลยนะ อ่ะเรียบร้อยครับ
Godlike.
โอเคนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว เอ อาร์ เก้าเจ็ด นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย